สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูมามทีวีนะคะ อยู่กับพี่เชฟเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ reaction กินกันกับเตนิว special ใน EP ที่ 5 ซึ่ง EP ที่แล้วทำฉันอยากกินโค้กมากๆเป๊ปซี่มากๆเลยสำหรับสองคนนี้ แล้วใดๆก็คือการที่แบบทั้งสองคนดูหล่อเหลาขึ้นนั้นทำให้ฉัน <laughs> รู้สึกหวั่นไหวนิดๆนะโอเคพูดไปเรื่อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่ ยังชมย้อนหลังแล้วก็พยายามคอมเมนต์ที่จะแจ้งให้พี่เจี๊ยบทราบเนาะว่า รอน้องๆซึ่งจริงๆอ่ะพี่เจี๊ยบก็พยายามเธอพยายามหาเวลาว่างนะคะเนื่องด้วยเราทำงานเนาะแล้ว การทำงานของเราก็หนักหนาเหลือเกินเธอเอาจริงๆ เนาะเพราะฉะนั้น อะไรที่ทุกคนคอมเมนต์มาซึ่ง พี่จะเห็นแล้วใน บางรายการเราก็พยายามที่จะหามาเพื่อที่จะดูแล้วก็ ตัดลงตามคำแนะนำเนาะแต่ด้วยส่วนของเวลาก็อาจจะต้องขออนุญาตรอคอยนิดนึง เนาะขอบคุณด้วยสำหรับการติดตาม สำหรับ EP นี้ป่ะเราไปดูเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเถอะเพราะว่า EP นี้เนาะ นิวหล่อมากเลยคุณเอาจริงๆนะ
บกลับมาพบกับพวกเราแล้วนะครับในรายการ
กินกันกับเตนิว Special วันนี้นะครับกินกันกับเตนิวเรามากินกันที่ The Mall Life Store ท่าพระ Live a Playful Life ท่าพระท่าใหม่ไลฟ์สไตล์สนุก ออกแบบตกแต่งภายในคอนเซปต์ Urban Playground ครับ พื้นที่แห่งนี้เนี่ยสร้างความสนุกสุขทุกการใช้ชีวิตสำหรับทุกคนในครอบครัว ไม่ว่าจะกินช็อปชิลหรือว่า entertainment เนี่ยครบจบที่เดียวเพื่อคุณภาพชีวิตที่สนุกกว่าเดิมนั่นเอง
ส่วนเรื่องของกินอร่อยๆเนี่ยก็ต้องนึกถึงสถานที่นี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะมีของกินให้เลือกสรรมากมายเลยกับ The Mall Life Store ท่าพระท่าพระท่าใหม่ของการใช้ชีวิตครับ
ท่าพระท่าใหม่ก็คือโทนสีแดงๆเห็นไหมข้างหน้านี่คือสีแดงหมดเลยครับ
ดูตรงนี้สิครับ
โอ้โหไม่ต้องขนาดนั้น
แดงไปหมดจริงๆ
เราต้องการให้มันแบบดูจัดจ้านมากขึ้นมีการใช้สีสัน color scheme แนวใหม่ๆให้มันดูแบบน่าสนุกน่าค้นหาแล้วก็ยังมีโซนเยอะแยะอีกมากมายให้เราเข้าไปค้นหากันครับ Gourmet Market นะครับ Gourmet Eat Ice Cream Club Gourmet Eat Food Court แล้วก็ Dining Playground
อืม
โอ้ไม่อยากไป Dining Playground นะ
เดี๋ยวไป Dining Playground ชั้น 3 กัน
ไปเลยไปเลย
ไป
<laughs>
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ร้านแรกนะครับผมร้านณคลองวาน
โอ้ยเหมาะฉันมากเททวาร
ไม่ใช่วานธรรมดา
วานอะไร
วานวาสนา
โอ้โห อุตส่าห์นึกว่าชมว่าวานออก้าวานสีน้ำเงินไม่ใช่ด้วย
ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงเลย
วานวาสนา
วานวาสนาตอนแรกเข้ามานึกว่าจะเป็นแบบเฮ้ยสั่ง à la carte สั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ใช่จ้ะเป็นบุฟเฟ่ต์แต่แบบ à la carte
เป็นบุฟเฟ่แต่ feel พรีเมียมแบบ à la carte เงี้ยเหรอ
ก็คือแบบสั่งติ๊ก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 มาได้รสชาติที่เนี่ยแบบเป็นรสชาติแบบจัดจ้านจัดจ้านหน่อย
ฉันชอบจัดจ้านฉันเป็นคนจัดจ้าน
ร้านนี้เนี่ยเขารสชาติ
อืม
แซบ
จัดจ้านใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาปรุงอย่างพิถีพิถันโดยแม่ครัวดั้งเดิมเนี่ยจากตำบลคลองวานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
พี่เต้ใส่แซบ เออ
จะตอบไม่ให้ตอบเลย
ตอบไม่ทันใช่ไหมและที่สำคัญบอกก่อนว่าราคาที่นี่เนี่ยเป็นราคาแบบพรีเมียมนะครับแค่
อื
999 บาทเท่านั้นเองถ้าเกิดเอา 1,000 มาจ่ายเนี่ยมีทอน 1 บาท ไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวเขารวมไปถึงเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานด้วย และปกติเนี่ยทานข้าวเนี่ยทานนานไหม
เอาจนกว่าจะเวลาให้หมดคือถึงจะออก
ร้านนี้ทานได้2 ชั่วโมง
<laughs>
โอเคตอนนี้รู้สึกต่อมน้ำลายแตกแล้วขอกินเลยดีกว่า
เออเออ
โอเคเดี๋ยวสั่งอาหารเลยครับ
เอา
ต้มยำรวมมิตรทะเลน้ำข้นเอามาหนึ่ง
มาหนึ่ง กินผักด้วยไหมช่วงนี้ขับถ่ายไม่ค่อยดีใบเหลียงผัดไข่มาหนึ่ง
เออ
ใบเหลียงผัดไข่หนึ่ง
คางกุ้งคืออะไรอ่ะไอ้ที่กรอบๆปะ
เหรอเกี๊ยวๆเหรอ
เอามาอยากกินคางกุ้งสะดุ้ง
คางกุ้งสะดุ้งหลนเนื้อปูอันนี้ชอบ
เหรอ
ฉันชอบกินหลน
เออผู้ชายกับเสื้อแดงนะคุณ <laughs> หล่อจังเออ เออชมอีกแล้วนะมีน้องคนหนึงคอมเมนต์บอกว่าพี่เชฟชมนิวทุกคลิปเลยจริง
กล้ามใหญ่มาก
อ๋อคนละกล้าม
นี่ปกติ feel การสั่งอะไรเงี้ยมามันต้องเป็น à la carte ถูกป่ะแต่นี่คือบุฟเฟ่ต์หมายถึงว่าถ้าสั่งอันนี้หมดก็คือสั่งแบบเรื่อยๆเหรอ
<laughs> จริงๆเราเห็นยังไงเราก็พูดไปอย่างนั้น
สั่งอีก
แต่พอพูดปลาสามารถเป็นบุฟเฟ่ต์ได้ด้วยเหรอ
นะคุณ รู้สึกไง
ไม่หรอขอกินหน่อยถ้าเป็นคนแบบชอบกินของทอดเนี่ย
เออ
จุดที่ดีที่สุดให้ตัวเองด้วยได้เลยเนี่ยไม่ตัวนี้มันแหลมไงมันแข็งๆไปกินตรงข้างบนดีกว่า
อ๋อเหรอ เห็นกูกินปลาไม่เป็นหน่อยอะ
เออมึงเอากินปลาปะ
ตักหลอกเลย ไม่แบบไม่ได้ชำนาญเรื่องปลาไง มันก็ดีนะ
เอาจริงถ้ามาสั่งกินเองสมมตินะมากันแบบชายฉกรรจ์ที่หิวโหยอ่ะสั่งเป็น10
<laughs>
โกได้เลยนะอันเนี้ย
ใช่ยังไงนี่หิวโหยเลยนะ
คางกุ้งนี้อร่อยนะปกติผมไม่กล้ากินอะแต่ว่าอันนี้แบบมันมีเหมือนใส่เครื่องปรุงอะไรข้างในปะมัน
ว่าฉันอยากหัวสองคนนี้
แม่ครัวเขาอุตส่าห์มาจากนั่นเขาจะทอดเฉยๆมั้งเขาก็ต้องปรุงหน่อยสิ
เออเออ
ก็ได้นึกว่าต้องจิ้มไงแต่จริงๆไม่ต้องจิ้มก็มันมีเหมือนแบบ
ตีกันละ
จิ้มมาแล้วอ่ะ
เหมือนพริกเผ็ดๆนิดนึงอะ
มันมีความเหมือนมันยำๆต้มยำต้มยำบางอย่างอ่ะ
คาง
อืมอืม
ชื่อว่าคางกุ้งสะดุ้งซีดแต่ว่าหอมนะหอมต้มยำ
อร่อยอร่อย
อันนี้ไม่เคยกินอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผัดไข่อร่อยหอม แบบ
หลนน่ะสั่งมายังไม่กินเลย
อันไหน
นี่
หล่นคืออะไรวะ
รู้จักหลนจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้บอกชอบกินหลน
หล่นเนื้อปูอันนี้ชอบชอบกินหล่นชอบกินหล่น
ไม่บอกชอบกินหลนพอนี้ลงมานี่หลนนี่หลน
<laughs>
แล้วนี่อะไรอันนี้อะไร
อันนี้หลน
เก่ง โอ้ยหอมหล่นหอม กินเหมือนแกงเขียวหวานปะคือไม่เอาแต่ว่าไม่ใช่กิน ไม่ใส่อะไรอ่ะ
หลนอะไรว่าแกงเขียวหวานไม่มีความใกล้เคียงกันเลย
กินมันเหมือนแกงเขียวหวานกินแบบเขียวๆอ่ะกินแบบ
ลอง
เดี๋ยวต้องให้เตเป็นคนจัดก่อนว่า
เขียวหวานปะ ไม่มันคือของกะทิอ่ะใช่ไหม
กะทินะ
ความหอมกะทิ
เราไปต่อกันดีกว่าที่ร้านต่อไปไปดูครับว่าจะเป็นร้านอะไร
พวกเธอกินเยอะเออ <laughs> ฉันอยากกินด้วย
มาต่อที่ร้านที่2นะครับเป็นร้านที่สาย healthy อย่างผมชอบมากเรากินโปรตีนอย่างเต็มพิกัดแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็มีสลัดผักอย่างละลานตาเลย
อ่า
คือ
กับร้าน Farm Factory ครับ
เพราะตอนแรกเราไปแบบทะเลมาแล้วกลับขึ้นพื้นดินบ้าง
นี่คือ Magic Bowl Magic Bowl เนี่ยจุดเด่นของมันคืออะไร
มันใส่ superfood ไว้ข้างบนนี่ควีนัวอย่างงี้
ปกติควีนัวเนี่ยก็คือจะเป็นแบบเหมือนไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่แต่นี่คือ
อืมอืม
spicy quinoa ซึ่งมีรสชาติแบบเพิ่มความเผ็ดร้อนเป็น healthy ที่เผ็ดร้อนเสริมไขมันดีด้วยนี่ครับอัลมอนด์โรยข้างบนแล้วก็มีขนมปังกรอบๆและเติมโปรตีนด้วยอกไก่
นี่ ทานคู่กับฮอลลีวูดอิตาเลียนน้ำสลัด
อีกเมนูนะครับที่เป็นเมนูคลาสสิกที่เคียงคู่กับ
ครับ
Farm Factory มานะอันนี้เป็น Special Caesar Salad นะครับเป็นซีซ่าสลัดที่ไม่เหมือนที่ไหนเลยโอ้ชีสมีความเข้มข้นมากคือใครมาเนี่ยต้องสั่งแล้วก็ต้องติดใจร่ำไปต่อมาเป็นเมนูที่ผมชอบมากชอบคอนเซ็ปต์ของเขาก็คืออันนี้คือ Harvest Crop มีความอย่าพึ่ง Harvest Crop นี่คือเหมือนแบบเป็นสัตว์ที่กินเป็นคำๆได้เลยเพราะเขาหั่นมาทุกชิ้นตอนพอดีคำหมดกิน
<laughs> ต้องมีทุกเทปนะแบบเนี้ย เออ
เอาเหรอ
คำเดียวได้หมดเลย
อ่ะกินอันนี้คำหนึ่งดิ
อันไหน
อันเนี้ย
<laughs>
ไม่ผิดพลาด
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ตัว Harvest Crop เนี่ยมันต้องทานคู่กับน้ำสลัด Thousand Island สูตรพิเศษของทางร้านที่อร่อยไม่เหมือนใคร
นอกจากจะมีสลัดแล้วยังมีพาสต้าด้วยที่ Farm Factory
ใช่เสริมคาร์โบไฮเดรตกันหน่อยตัวนี้พาสต้าแซลมอน
พระเอก
spicy Tabasco mayo
ส่วนอันนี้นะครับเป็นสเต็กแซลมอน spinach with honey mustard ครับ
นิวพระเอกเลย
ชื่อภาษาไทยก็คือสเต็กแซลมอนผัดผงกับ
<laughs>
honey mustard ซอส
เออแต่น่ารักน่ารัก
ทำไมชื่ออะไรแบลยังไงอะเครื่องดื่มอันนี้มันคือบีทรูทเป็น
แต่นางก็ทำตัวแบบน่ารัก
cold press เลยคือแบบไม่ผสมน้ำตาลเลยของคุณคืออะไร
ของผมคือ
นางหิน
จริงปะ
อัญชันมะนาวครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองกิน cold press ก่อนเดี๋ยวก่อนที่วิตามินจะเสื่อมต้องรีบกิน cold press ก่อน
อยากชิมโคเพสบ้างอ่ะเฮ้ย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 
อะ
รู้สึกเวลากินอาหารดีๆแล้วมันแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยอะ get ปะ
อุ้ยอร่อยอันเนี้ย
พูดเลยว่ารสชาติมีความออร์แกนิกมากคือรสชาติเหมือนแบบรสชาติคือวัตถุดิบของอันจริงๆเลยเข้าใจปะ
เอาจริง รู้ ที่กินหมดเร็วอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะรู้เลยว่ามันสดแล้วมันแบบปลอดภัยอ่ะก็เลยกินทีเดียวหมด
อันนี้มีแต่บีทรูทอย่างเดียวเลยเหรอครับ
แอปเปิลแครอทแล้วก็บีทรูท
อ๋อแอปเปิลแครอทบีทรูทมีแต่ส่วนผสมที่ทรงพลานุภาพในการต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้น
เออ เออ
วันนี้ก็จะเป็นแนวซ่าๆเปรี้ยว
อันนี้เป็นสายแบบ healthy 100%แต่อันนี้จะแบบเปรี้ยวซ่าแล้วก็ยัง healthy อันฉันก็ healthy นะจริงๆแล้วอะถูกปะ
คือเต้เป็นคนที่ present อะไรได้แบบน่าสนใจมาก ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ก็ดีนะ ผมรู้สึกว่ามีความเหมือนสปาเกตตี้โบโลเนสนิดๆนึงกันปะ
มีความเผ็ดๆนิดนึงอ่ะ
สปาเกตตี้แบบซอสมะเขือเทศนิดๆอ่ะ
มะเขือเทศอบแห้งด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นทาบาสโกซอสกับพริกเผาอะค่ะ
อ๋อว่ามีความเผ็ดๆหน่อยนึง
รสชาติกลมกล่อมนะอันเนี้ยชอบมันแบบมีทั้งเปรี้ยว
นัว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 
มันนัวนะอันเนี้ยมันแบบไม่แหลมไปทางใดทางหนึ่งผมว่าดีอันเนี้ยอร่อยเลย
นัวนัวนัว แต่มาลองจานนี้สเต็กแซลมอน spinach
อันนี้แซลมอนเอาไปย่างกับอะไรครับ
Olive oil
olive oil
olive oil
จะทานคู่กับตัว honey mustard ค่ะ ถ้าลองชิมคู่กับ honey mustard ดูจะได้รสชาติมาก
นี่ต้องลองที่ อันนี้มัสตาร์ดคือตัวนี้
<laughs> อืม
จานนี้มันเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ปรุงอะไรมากนะมันก็อร่อยของมัน
ชอบนะเนี่ยผมเป็นคนกินอาหาร healthy แบบเอางี้
นิวแมส
แล้วจิ้มน้ำจิ้มนิดหน่อยถ้าอยากจะ
ถ้ามาเองอาจจะสั่งอันเนี้ยแน่ๆอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นกุยนัวที่แบบ มีรสชาติขึ้นมาหน่อยหวานเค็มขึ้นมาปกติกุยนัวมันจะจืดๆเลยใช่ไหมอันนี้ไม่แบบหวานเค็มแทรกๆเข้ามาหน่อย
<laughs>
เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ได้รับสารอาหารครบมากเลยนะคือควิโนก็เป็นแบบคาร์โบไฮเดรตชั้นดีถูกป่ะอกไก่ก็เป็นโปรตีนชั้นดีแล้วก็มีผักมีวิตามินก็ครบเลยทุกอย่าง
ตอนนี้เราก็มา 2ร้านกันแล้วนะครับที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์ท่าพระเนี่ยไม่ได้มีแค่ร้านแค่นี้นะครับยังมีร้านอีกเพียบเลยเดี๋ยวร้านต่อไปจะเป็นร้านอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ
ใหญ่คำโตเออ เธอกินกันกี่ร้านเนี่ยกินกันกี่ร้านเนี่ย
อันนี้มีชื่อว่า
มิซาวะโอซาก้าทงคัตสึราเมงครับผม
ร้านนี้นะครับเป็นร้านราเมนต้นตำรับที่ส่งตรงมาจากโอซาก้าเลยพร้อมเสิร์ฟเมนูราเมนชามโตสุดพรีเมียมด้วยรสชาติกลมกล่อมเส้นแบบเหนียวนุ่มนะครับหอมน้ำซุปกระดูกหมูแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยที่ส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเช่นกันครับ
จริงปะ
โอ
อันนี้เป็นมิซาว่าโชยุราเมงนะครับ
้
มิซาวะโชยุ
โชยุรา
อื
ราเมงอ๋อ
เมน
อันนี้เป็นมิซาว่าวากิวราเมงนะครับ
ม
เย้
อู้
อันนี้เดี๋ยวจะมีน้องพนักงานมา burn ไฟให้
มา burn ไฟ by เฟิร์น
<laughs> อ๋อ
อยากจะได้ สุกระดับไหนก็สามารถแจ้งน้องเขาก่อน burn ได้เลย
ได้เลยครับ
ขอบรรยายนี้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับเป็นโชยุราเมงนะครับ ใช้โชยุระดับพรีเมียมที่ผสานระหว่างโชยุที่ดีที่สุดจากเมืองมิเอะและโชยุที่ดีที่สุดจากเมืองเกียวโตนะครับ ใช้เวลาหมักบ่มกว่า 2 ปีผ่านกระบวนการมากมาย เพื่อได้รสชาติที่ดีที่สุดนะครับ จนออกเป็นเมนูนี้ครับ โชยุราเมงของร้านมิสวะราเมงที่อร่อยระดับตำนาน
ดูเตดิเก่งเนาะ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
อันนี้นะครับก็เด่นเหมือนกันนะครับเป็นราเมนเนื้อวากิวพรีเมียมนะครับต้นตำรับจากเมืองโอซาก้าซึ่งอร่อยสุดๆไปเลยกับเนื้อวากิวแบบพรีเมียมก็ทานกับราเมงเนี่ยเส้นที่แบบเหนียวนุ่มแล้วก็ซุปหอมๆเนี่ยอร่อยกำลังดีอันนี้ผมต้องลองนะต้องลอง
เคยมีเคสที่
อ่ะ
burn ผิดมาโดนลูกค้าบ้างไหมจะได้ระวังไม่มีนะครับ
<laughs>
แต่ตอนนี้อยากมีละ
medium rare
medium rare ครับ อุ้ย
แล้วกินกับเนื้อ
เส้นหนึบๆกำลังดีแล้วก็ไอ้น้ำซุปก็หอม
เรามาลองนี่กันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นโชยุราเมงที่เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดที่ทุกคนต้องสั่ง
หมูนี่นุ่มนะ
จริงปะเนี่ย
ละลายในปากหมูว้าวมากตอนแรกนึกว่ากินเนื้อมานึกว่าหมูจะไม่ว้าวหมูว้าว
ละลายอ่ะ
เอางี้ออฟจุมพลกินได้ไหมหมูนี้
ไม่ฟันไม่แตกกินได้
ละลายได้เลย
อะไรจะขนาดนั้นเมาพี่ออฟตลอดเออ
แล้วก็จะมีราเมงอีก 2 ตัวที่แนะนำนะครับก็จะเป็นตัวมิซาวะอาราโบเนะทงคัตสึราเมงแล้วก็จะเป็นตัวมิซาวะพรีเมียมทงคัตสึราเมงตัวนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะมีครีมเข้มข้นนะครับที่จะฉีดจาก
ครับผม
espuma ให้ด้วยครับ
อ๋อไอ้ตัว โอ้ยนี่คือครีมอะไรอ่ะ
จะเป็นซุป
ราแมปะ
ว้า
หมูเข้มข้นครับ
ว
โอ้
นี่ครับ
แล้วก็จะมีเมนูอื่นอันนี้จะเป็นของหวานครับจะเป็นตัวมันเชื่อม
สองคนนี้เนาะ
มันเชื่อมกับไอติม
กับตัวไอศครีมวานิลานะครับ
อันนั้นนะครับ
อันนั้นจะเป็นโมจิย่างครับ
อุ้ยนี่น่ากินน่ากิน
โอจิย่างถั่วแดง
ที่ต้อง burn นะครับที่ต้อง burn ก็คือจะเป็นตัววากิวซูชิครับ burn พอประมาณครับ
อันนี้ผม burn นะครับ
เออเออ
หุยชอบตอนนี้ไฟมันปะทะ
แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นตัวปีกไก่ทอดนะครับแต่ว่าเราจะเลาะกระดูกออกให้
ได้ ไม่มีกระดูกอันนี้น่า
โอ้
จริงปะน่ะ
กินมาก
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อย enjoy ครับสวัสดีครับ
Enjoy ครับเดี๋ยวลองชิมดูก่อนเลยสิ่งที่เรา burn มา
เฮ้ยจริงๆไม่ควรกินไอติมก่อนนะมันเดี๋ยวมันละลายปะ
เอาไอติมก่อนก็ได้นะ พรีเมียม นี่เราว่า
มา อันนี้ยืนตอนแรกนึกว่าจะเลี่ยนตอนแรกนึกว่าจะเลี่ยนไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนเลยส่วนนี้กินเข้าไปแล้วมันจะเค็มๆใช่ไหมครับเหมือนมีรสชาติเค็มที่อร่อยแต่เนี้ยเมื่อเข้าไปมันยังไม่รู้สึกถึงความเค็มอ่ะ
มันนัวมันนัว มันนัวมันนัว มันนัวก่อนมันนัวก่อน
มันนัวแล้วอะไรก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยดีอ่ะดี
มันนัวมันนัว
นัวอะไร
อ่ะนี่ขนาดกินมาเยอะมากแล้วเนี่ย
แต่เดี๋ยวจะมีอีกเมนูหนึ่งอันนี้มิซาวะอาบาระโบเนะทังคัตสึราเมง
ตัวก็สึรา
อืม
อันนี้ก็จะรสชาติคล้ายๆอันนี้นิดนึงนะ
แต่หอมนะหอม
แต่กระดูกซี่โครงเนี้ยเปื่อยดีนะนิ่มดีนิ่มเลย
ระวังเหมือนกระดูกหมูนี่นะโดนหลอก
ทำไมอ่ะลองดูเหรอ
ต้มซะเปื่อยเลย ต้มซะเปื่อยเลย
ถือเป็นร้านที่ประทับใจมากกินเสร็จแล้วแทบจะต้องเรียกว่าต้องจองตั๋วกลับไทยเลยเพราะคิดเข้าใจว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับจากมิเอะแล้วก็เกียวโตละเดี๋ยวจะไปกินของหวานกันต่อนะครับก็เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวเครื่องตก
นี่เอะและเกียวโต ได้เดี๋ยวตกเครื่องเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวตกเครื่อง
เอ็นดูนะเออที่ไหนอะเธออยากกินมากยังไงดีอะ ไกลฉันเหลือเกินอ่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านปังสยามพศ 2515 นับดูปุ๊บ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 ร้านนี้เปิดมา
6 1 7 1 8 1 9
47 ปีแล้ว จากร้านสยามรุ่งเรืองนะครับได้เริ่มผลิตแล้วก็จำหน่ายเบเกอรี่จนเป็นที่รู้จักในตลาดนะครับค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกแล้วขยายสู่โรงงานผลิตเบเกอรี่ขนาดใหญ่เนี่ยใหญ่พอไหม
ภายใต้แบรนด์นี้เลยปังสยามตอนนี้ก็เลยปรับลุคให้ดูมีความแบบทันสมัยมากขึ้น
ทันสมัย โดยยังรักษากลิ่นอายของเบเกอรี่แล้วก็ความหลากหลายแล้วก็คุณภาพที่แบบรู้สึกความถึงความแบบอบอุ่นกันเองกันเองเหมือนแบบ homey ทำกันเองแล้วแบบขายมา
มีความ พูดไม่ถูกอะแต่แบบ แค่พูดเสร็จก็อยากเดินเข้าไปเลยอะหนึ่งสอง
อ่ะสองสาม เอาคนละ
<laughs>
เดี๋ยวโอเค
3 แพ็ค100เธอ มันได้ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยนี่ดีกว่าเป็นตระกูลพวกแบบปังก้อนที่มีไส้อยู่ข้างในอ่ะอันนี้ก้อนปูอัดไข่กุ้งหมูหยองแฮมสลัดก็น่ากินนะ
เออเออ
นี่ลาวาไส้เผือก
น่าสิ
ลาวาไหลไส้ใบเตย
อันนี้ไหลตายปะ
ไม่ใช่เว้ย
ไหลเตยเหรอ
ไหลเตย
ไหลตายก็จะสบายหน่อยไม่ได้เจ็บปวดไม่ทรมานอะไร
นี่มันอะไรไหลเตย
แต่ไหลเตยก็จะอร่อยอร่อย
ไหลตายมาสันสู
ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับใครที่แบบไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ผู้ใหญ่ดีผมว่าก็มาช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้หลากหลาย
ครับผม ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมผมว่าความหมายดีมากขนมปังไงเข้าใจปะ
ยังไง อ๋อปัง
มันคือแบบเป็นชื่อที่แบบเป็นสิริมงคลที่แบบว่าได้ไปแล้วขอให้ทุกอย่างปังๆปีนะ
เนี่ย
เออ
ปังลบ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 ถ้าคนละปังอันนั้นปังนั้นคือไม่ได้
ใช่
<laughs>
อ่ะเล่นเกมนี้ก่อนให้ทายว่าถาดนี้กี่บาท
ห้ามคิดเยอะห้ามคิดเยอะอยู่ดีก็พูดขึ้นเลยนะห้าม
1 2
เออ
พูดเลขขึ้นมา
3 4 5 3 6 8นี่
356 โอเค
อ่าดูดิใครจะถูก
ครับฝากคิดเงินหน่อยครับ อุ้ยเจเจอยากกินเอแคร์ว่ะ
เอาว่าโอเคเอาแค่อีกหนึ่งครับ
เอแคร์ดำครับ
เมื่อเอาสินค้าเพิ่มจะบวกราคาไหม
บวกงั้นเป็น
นิวเท่าไหร่
ไม่ต้องบวกเอาอันเดิม
ไม่เอา412
356เหมือนเดิม
412 412
บอกเลขหลังมาหน้านะครับ
และราคานี้นะครับก็คือเท่าไหร่ครับพี่
493ค่ะ
394 412ใกล้
อันนี้รวมมาเอกแคร์แล้วเหรอ
รวมแล้ว
ไม่รวมสิ
รวมแล้ว
<laughs>
นอกจากร้านนี้นะครับจะโดดเด่นเรื่องขนมปังที่แบบให้ feel เหมือนเราย้อนยุคกลับไปสมัยแบบวัยเด็กๆของเราน้ำ
เออเต็มไม้เต็มมือนะ
feel นี้ก็ให้ความรู้สึกนั้นเหมือนกันชงถือๆที่เรากิน
โกปีก็ได้โกปี
อร่อยอย่างนั้นผมชอบกินมากแต่ตอนนี้มาในแพ็กเกจที่แบบใหม่ความน่ารักดูความน่ารัก น่ารักมากอ่ะ
มีหัวจุยด้วย
หัวใจ ของผมคือสิ่งที่ผมชอบกินมากเป็นชาไทยโบราณ
อะไรอะ
ผู้ดีเขากินกัน
<laughs>
โอเควันนี้นะครับก็เราก็อิ่มกันมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวไปดูที่ชั้น B ว่าเห็นว่ามีโซน Take Home Shop แล้วก็ Take Home Local ด้วย
เดี๋ยวขอแวะซื้อของอร่อยๆติดไม้ติดมือกลับบ้านไปฝากผู้ญาติผู้ใหญ่หน่อยดีกว่า
แล้วนี่อะไรติดอะไรมาเนี่ย โอเคไป
โอเค ไปกันดีกว่า
ของกินเยอะมากนะเอาจริงๆนะโอ
และตอนนี้นะครับเราก็
้
เราอยู่
อยู่ที่
ที่ชั้นบี
ซึ่งข้างล่างเนี่ยเขามีโซนให้แบบซื้อของกินของใช้เต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยแล้วมีอาหารขนมข้าวต้มเลยเต็มเลยเดี๋ยวไปดูดีกว่า
เฮ้ยได้เห็นร้านนี้แล้วอิลิเคเซอร์อยากกินมากอิลิเคเซอร์
ผมอยากกินผมชอบครัวซองร้านนี้
เอาราสเบอร์รี่ครัวซองอันหนึ่งครับ
พี่ครับถ้าผมเอาอันเนี้ยพี่จะยื่นออกมาทางนี้ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ
ไม่ได้แล้วก็ของเครียดด้วย
<laughs>
เอาแบบเครียดด้วยไม่ได้ ไม่ได้เอาไงวะผมมีราสเบอร์รี่กับช็อกโกแลต
ของผมอันไอซีเจอร์2
คุยจริงเอาว่าครัวซองอร่อย
เฮ้ยผมเอาแอลมอนด์เพิ่มอีกหนึ่งครับร้านเนี้ยดังฮอตฮิตอ่ะคนชอบกินกันอะไรเงี้ย
ไม่คือจะให้ถ้าเกิดจะให้ดูครัวซองที่ไหนอร่อยที่ไหนดีอ่ะต้องดูลายของเขาถ้าเกิดเขาทำลายออกมาได้อย่างเงี้ยแปลว่าคือเขา
พ่อค้าดีนะเออเออ
เหมือนวงปีของต้นไม้เลย
เชี่ยวชาญครัวซอง
<laughs> พ่อค้าดีนะเออ
เนอะใช่ใช่
เฮ้ยเจ็บคอวันเดียวเห็นผล
เฮียโอเป็นอาการอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ
อยากผิวสวยอะ
คือสวยคืออะไรครับ อ๋อมีอันเดียวคือแก้ได้หมดนี้เลยเหรอไม่แต่ผมอยากเก็บอาการเหน็บชาไว้อะได้ไหม ไม่อยากรักษา
เก็บไปทำไม ชอบตอนชาๆรู้สึกไม่รู้สึกอะไรดี
ใช่ เมื่ออาการปวดหลังที่นี่มันเหมือนค่อยๆเลย
เออเวอร์
ค่อยๆเป็นหนักขึ้น ค่อยๆเป็นหนักขึ้น
<laughs> สองคนนี้นะเออ
เรียบร้อยวันนี้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ได้ของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับเป็นว่ามันสะดวกมากเลยสำหรับคนที่แบบบ้านอยู่แถวนี้ด้วยหรือว่าเอ้ยใครที่เบื่อบรรยากาศในเมืองแล้วอยากจะมาเอ้ยออกมาแถวนี้ดูบ้างอะไรอย่างนี้
ได้ของติดไม้ติดมือด้วย ใช่ ไม่ค่อยรู้จักแถวนี้ใช่ไหมใช่ไหมคนถิ่นนี้อะไรพวกนี้
อยู่แถวนี้ใช่ไหมล่ะ The Mall Life Store ท่าพระ
ไลฟ์สโตร์ท่าพระ
มากันได้นะครับเพราะที่นี่ร้านอาหารเยอะมากจริงคือ
ใช่
Dining Playground ตรงนี้ก็คือเหมือนร้านอาหารที่แบบกินจริงจังอ่ะเยอะมากเลยส่วนพอลงมาที่ชั้นดีข้างล่างตรงนี้เนี่ย Take Home Local แบบนี้ถือกลับบ้านไป Take Home
เอาจริงถ้าไม่ติดว่ากินข้างบนมาเยอะมากอะอยากซื้อหลายร้านมาก
ได้ก็คือแวะนี้ยังมีมุมนี้อีกนะที่เราแบบเดินยังไม่ทั่ว
อืม
เหมือนมีความยกพวก
เลยนะ
street food หลายๆร้านดังๆมาเปิดเยอะเหมือนกันครบจบทุกไลฟ์สไตล์ใครมาก็ได้จะมากับเพื่อนจะมากับฝูงจะมากับพ่อแม่พี่น้องมาได้หมด
ใช่ มาปูไง
เพื่อนหมานะมากับที่สำคัญมาง่ายมาสะดวกด้วยสามารถเดินทางมาด้วย BTS ได้ก็
สู่สองคนนี่แหละ เออ
ใช่ไหม BTS ลงแล้วใช่ไหม
ลงที่ BTS ลงสถานีตลาดไทยเลย
ตลาดไทย
ตลาดพลู ไม่แก้เลย
โอ้แต่ก่อนลงตลาดพลูบ่อย
ถ้าใครเนี่ยขับรถส่วนตัวมาก็สามารถมาจอดได้มีหมดจอด
ใช่
indoor outdoor ที่จอดรถเยอะมาก
ที่จอด เยอะมากคือระดับเดอะมอลล์เขาที่จอดแบบรึบอยู่แล้ว
ใช่
อืม
ยังไงนะครับวันนี้นิวกับเตนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ The Mall Life Store ท่าพระท่าพระท่าใหม่ไลฟ์สไตล์สนุกครับ
ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
เวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยไปไหนยอฟแล้วจะดี เพราะว่ายอฟอ่ะกินเหมือนกับนิว
อืม
ถ้าเกิดสมมตินิวบอกว่าเฮ้ยไม่เอาไม่อยากกินอันเนี้ยไม่มี power แล้วก็ไม่กิน
สายเคาะเฮ้ยเอาเลย
น่ากินเอานี้เอานี้เอานี้
แต่ของผมจะกินแบบเดียวกันแล้วให้กันเป็นสายเคาะซึ่งกับยอมอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าสายแซ่บๆเนี่ยต้องเป็นซิงไวโวกาลพันธ์
อันนี้คือคนเดียวกันปะซิงไว้โวนะ
คนสามคน
อ๋อหลังคน
<laughs>
กินกันกับเตนิว Special
โอเค ทุกคนจบแล้วเนาะใน EP ที่ 5 Special กินกัน กับเตนิวเนาะซึ่ง น่ารักเหมือนเดิม น่ารักเลยนะแบบ ความโบบาความ มันจะมีความเฉพาะตัว ซึ่งเราก็ บอกว่าถือแต่น่ารักน่ารัก เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูการกินเยอะทุกร้านเอ็นดูในสถานที่ที่พวกเขาไป เอ็นดูการต้องมีการท้าทายต้องมีการแข่งขันไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามหรือแม้แต่ แคชเชียร์เนาะ ก็ต้องได้แข่งก็ต้องได้ว้าว ทั้งสองคนนี้น่ารักโอเคโอเค พี่เจมก็ไม่มีคอมเมนต์เยอะเนาะนอกจากจะ แค่ชื่นชมพวกเขาใน EP นี้ก็คือนิวก็ยังคงหล่อ ในเสื้อแดงชุดแดง เธอแล้ว พระเอกเลย ใส่เสื้อแดงแล้วเป็นพระเอกเลยโอเคนะคะทุกคน ส่วนไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนที่ทุกคนคอมเมนต์แนะนำมาอย่าลืมนะเดี๋ยวพี่จะพยายามหาลงให้เพราะฉะนั้นฝากทุกคนรอด้วยนะเธอมันจะช้านิดนึง สำหรับคลิปนี้เนาะก็ไม่มีคอมเมนต์อะไรเยอะไม่ว่าจะเป็นคำพูดกิริยาท่าทางใดๆถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจหรือว่าไม่เหมาะสมใดๆก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฝากติเตือนกันได้นะทุกคนนะหรือแม้กระทั่ง ติติงกันได้เลยไม่เป็นไรพี่เจี๊ยบสามารถ ปรับปรุงได้ไม่โกรธไม่เคืองเนาะได้แต่อย่าแรงนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย